เรียบร้อยครับ อย่างนั้นผมขอย้ายเข้าเลยนะครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ย พวกเราเข้ามาได้เลยเว้ย
เขี้ยวของมันแหลม แถมชอบกัดฉีก หลีกหนีให้ทัน กัดใหญ่เลยอะทำไงดีอะ
ยังเข้าเดือนหกฝนก็ตก พรำพรำนำมรสุมมาพลัน เฮ้ย
โอ้โห หรือปิดก๊อก โอ้ย อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟเออร์ ถ้าเผลอเมื่อไหร่ hot ยังกับไฟเออร์
เฮ้ยเฮ้ย ต่อ
มา
พอเลิกเล่น
ไม่ได้เจ๊ยังไงอะเกมเนี่ยต้องเล่นให้จบ
ใช่
เล่นจบบ้านฉันก็ชิบหายพอดีสิ
อ้าวเจ๊ค่าประกันผมก็จ่ายไปแล้วเจ๊
ไอ้ค่าประกันน่ะนะจะไม่พออะไรล่ะ
บ้านก็ห่วง ค่าเช่าก็อยากได้ คุณจะหมดปัญหานี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าเราเข้าใจว่าการปล่อยเช่าบ้านต้องได้รับการคุ้มครองที่มากกว่า ประกันภัยให้เช่าหายห่วง ประกันภัยแบบพิเศษที่ทาง Livinginsider ร่วมกับ MSIG ประกันภัยนำเสนอการคุ้มครองที่มากกว่า ใช้ได้ทั้งบ้านและคอนโด คุ้มครอง ครอบคลุม ทั้งภัยธรรมชาติ อัคคีภัย การโจรกรรมทรัพย์สิน รวมถึงความเสียหายต่างๆของเฟอร์นิเจอร์ที่เกิดขึ้นจากความประมาทของผู้เช่าแบบ เราคุ้มครองให้หมดสูงสุดถึง 200,000 บาท
ประกันแบบนี้จ่ายเป็นหมื่นๆแน่นอน ไม่ไหวแล้วค่ะ
เบี้ยประกันเพียงแค่ 1,999 บาทต่อปีเท่านั้นครับ
อะไรนะ 1,999 บาท
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เรายังมีบริการ Emergency Home Assistance ที่คอยช่วยเหลือปัญหาต่างๆ ภายในบ้านตลอด 24 ชั่วโมง ฟรี ไม่ว่าจะเป็นซ่อมแอร์ กุญแจหาย ไฟ spark ประปาสะดุด งูมุดท่อก็ได้หมดครับ
เฮ้ย รีบซื้อเลย ผมจะเล่นเกมกันต่อเนี่ย
โอนเลยได้ไหม
ประกันภัยให้เช่าหายห่วงจาก Livinginsider MSIG ปล่อยเช่าสบายใจให้เราดูแลคุณ